Audio Jungle. Audio Jungle.
วันนี้นะครับจะมาขอสัมภาษณ์ท่านรอง นายก เทศมนตรีคุณไพลินโตอิ้มนะครับว่าในเขตพื้นที่นะครับที่มีผู้เสี่ยงนะครับเกี่ยวกับโรคเชื้อโควิดที่โดนกักตัวนะครับจำนวน สิบสี่ วันท่านมีมาตรการที่จะช่วยเหลืออะไรพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยมั้งครับเชิญครับ
ค่ะ ก็ ในเขตเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักของเรานะคะ มีประชาชนนะคะ มีกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ เราก็ได้ กักตัวนะคะ กักตัวเพื่อให้ให้ ประชาชนไม่ไปไหนนะคะ แล้วเราก็ได้ทำอาหารนะคะทำอาหารนำส่งสามเอสามมื้อเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ครบ สิบสี่ วันแล้วค่ะนะคะ วันนี้เราเป็นวันที่ครบ สิบสี่ สิบสี่ วันแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้จะมีนะคะ กับข้าวมีพะโล้ มีแกง มีแกงหมู แกงหมูหน่อไม้นะคะ แล้วก็มีแกงเขียวหวาน แล้วก็มีปลาร้าหลน มีไข่ต้มนะคะ แล้วก็เราก็
เชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับมีอะไรบ้างครับวันนี้เชิญเลยครับ
ค่ะค่ะ วันนี้มีกับข้าววันนี้เยอะมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ ก็มีแกงบอนนะคะ มีแกงบอน นะคะ มีแกงบอน มีแกงหน่อไม้ขาหมู มีไข่ต้ม มีปลาร้าหลนนะคะ แล้วก็แกงเขียวหวาน แล้วก็ผัด ผัดขิง ผัดขิงนะคะ แล้วก็อาหารแล้วก็กับข้าว ผลไม้ก็มีนะคะ มีผลไม้ มีแอปเปิ้ล มี โอ้โห เยอะเลย จะละในไม่ถูกเลยค่ะ มีมาม่า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มี มีมาม่า มีปลากระป๋อง มีองุ่น มีคุกกี้ มีผักกาดด้วยนะคะ ผักกาดเพื่อจะเอาไปผัดใส่ไข่ค่ะ นะคะ มีเงาะกระป๋องอีกค่ะเนี่ยเงาะกระป๋อง ค่ะ มีแอปเปิ้ลมีเอ่อมีองุ่นอีกค่ะ วันนี้นะคะ มีเยอะเลยค่ะเดี๋ยวที่เราจัดให้นะคะ วันนี้เนี่ยค่ะ เตรียมจัดนะคะ อันนี้ อันนี้ถุงหนึ่งแล้วก็กับข้าวอีกเนี่ยค่ะ หนึ่งถุงนะคะ แล้วเดี๋ยวกับข้าวอีกชุดหนึ่งค่ะ ทั้งหมด ได้ได้คนละสองชุดค่ะ
อ๋อครับครับ
นะคะวันนี้ค่ะ ค่ะด้วยความห่วงใยนะคะ ทาง เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงห่างนะคะ โดยการนำของท่านร้อยตำรวจตรีวิรัชโตอิ้มนะคะ นายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักก็มีความห่วงใยประชาชนในเขตนะคะ เรา จะก้าวผ่าน เราจะก้าวผ่านโควิดไปด้วยกันนะคะ ค่ะในท้องที่ของเรานะคะ เราใส่ใจดูแลพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ
แล้วแล้ววันนี้จะเอาอาหารไปมอบให้กับผู้ที่ถูกกักตัวเวลาเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณไม่เกินสิบเอ็ดโมงค่ะ ค่ะสิบเอ็ดโมง
อยากอยากทราบค่ะว่า อาหารที่จัดมาเนี่ยครับนะฮะ เยอะมากขนาดนี้นะครับนะฮะ
ค่ะ
ได้เอางบประมาณจากไหนมาครับ
อ๋องบประมาณนะคะจากท่านปลาร้าจ่าวิรัชค่ะจากร้อยตำรวจตรีวิรัชโตอิมค่ะนะคะของเราโรงงานเราขายปลาร้าค่ะเราก็ได้นำงบประมาณจากจ่าวิรัชฟู้ด จากโรงงานปลาร้าจ่าวิรัชนะคะจ่าวิรัชเอาเลทนะคะนะคะเราก็จะได้มามาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องกันค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะไปแจกเองหรือจะมีเจ้าหน้าที่ไปครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ค่ะแล้วก็มีท่านเลขาท่านเลขาวรรณาถังทองนะคะเลขานายกเทศมนตรีค่ะก็นำไปแจกกันค่ะนะคะ นะคะแต่ตอนนี้เรากำลังตักตักตักเตรียมนะคะ ตักเตรียมค่ะมีไข่ต้มมีปลาร้าหลนโอ้โหวันนี้กับข้าวจัดชุดใหญ่เลยนะคะชุดใหญ่เลยค่ะทั้งพะโล้ทั้งอะไรเยอะแยะเลยค่ะนะคะนี่แกงเขียวหวานกำลังตักนี่ค่ะ ค่ะ
พนักงานที่ช่วยอยู่เนี่ยครับพนักงาน ที่ไหนครับเนี่ยที่มาช่วยกันหลายๆคนเนี่ยครับ
อ๋อก็มีเจ้าหน้าที่ของเรานะคะในโรงงานปลาร้านะคะเนี่ยค่ะ
อ๋อคือเป็นทีมงานของครัวแม่ไพลินเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะครัวครัวนายกวิรัชเลยค่ะ
เอ่อที่ที่ทราบมานะครับที่ไปแจกอาหารมาสิบสามวันแล้วเนี่ย ได้เอ่อรับข่าวมานะครับว่าประชาชนที่ถูกกักตัวที่ได้รับอาหารไปนะครับชมบอกว่าครัวแม่ไพลินนี่โอ้โหอร่อยทุกมื้อเลยครับเป็นยังไงครับใครใครเป็นคนคิดสูตรครับที่ทำอาหารวันนี้ครับ
อ๋อก็คือ ก็คงจะเป็นเอ่อครัวครัวเพลินนะคะนะคะก็อย่างว่าเนาะเราทำอาหารขายที่เอาเลทด้วยนะคะจากวิรัชเอาเลทนะคะบุฟเฟ่ไงคะ
อ๋อ อ๋อครับ
บุฟเฟ่จากวิรัชนะคะแล้วก็พอดีตอน
ตามที่ครัวของท่านนายกวิรัชกับรองไพลินโตอิมนะครับที่ได้จัดเตรียมอาหารนะครับมอบให้กับผู้ที่ถูกกักตัวในกลุ่มเสี่ยงมาทั้งสิบสามวันและวันนี้เป็นวันที่สิบสี่คือเป็นวันครบแล้วนะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับนะฮะสุดท้ายนี้นะครับขอนะครับ ให้ครอบครัวของร้อยตำรวจตรีวิรัชและคุณไพลินนะครับรวมทั้งพนักงานทุกคนนะครับที่มาช่วยกันจัดอาหารในวันนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับนะคิดนึกสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับขอให้โชคดีมีชัยนะครับนะให้ไม่เจ็บไม่ทุกข์ไม่โศกไม่โรคไม่ภัยขอให้พ้นจากโควิดไป อย่าได้มาก้ามกายและขอให้ทุกคนจงก้าวไปด้วยกันให้ปลอดภัยจากโควิดนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับขอบคุณครับ